สวัสดีครับ วันนี้ครับผมมี product ใหม่ที่น่าสนใจครับ จะมารีวิว unbox แกะกล่องให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ด้านหน้าผมผมอยู่กับ BENDIX Ultimate โฟร์ Wheel Brake Upgrade Kit ครับ ชุดเบรกสมรรถนะสูงจากออสเตรเลียนะครับ ชุดเบรกชุดนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ เบรกชุดนี้เหมาะกับผู้ที่แต่งรถสไตล์ออฟโรดไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือ พี พี วี ที่มีล้อยางขนาดใหญ่มีน้ำหนักเยอะหรือ accessory รอบคันที่มีน้ำหนักนะครับ ต้องการให้ระบบเบรกเนี่ยสั้นลงสมรรถนะสูงขึ้น ทนความร้อนดีขึ้น หรือว่าผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดเป็นประจำขึ้นเขาลงเขานะครับระบบเบรกใช้งานหนักๆเป็นบ่อยๆนะครับตัวนี้ก็ทำให้อัปเกรดเข้าไปเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพเบรกให้ดีขึ้นนะครับวันนี้ครับผมจะมา unbox แกะกล่องกันว่า ในชุดชุดนี้เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง และคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ packaging ก่อนครับ ต้องบอกว่าชุด Ultimate Brake โฟร์ Wheel Upgrade Kit เนี่ยให้ packaging ที่ดูเท่ดูดีมากๆนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เป็นกล่องสแตนเลสเก็บความเย็นแบบนี้มาเลย อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยจะรวมอยู่ในกล่องใบนี้ และกล่องใบนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการเก็บความเย็นต่อได้นะครับ ด้านข้างกล่องเนี่ยก็จะมีตัวเปิดฝาขวดนะครับ และด้านล่างเนี่ยก็จะมีรูระบายน้ำนะครับ เรามา unbox แกะกล่องเริ่มต้นที่อุปกรณ์ชิ้นแรกก่อนเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ตัวผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของระบบเบรกเลยนะครับ เบรกจะอยู่ไม่อยู่เบรกจะดีไม่ดีอยู่ที่ผ้าเบรกก่อนเลยนะครับ ซึ่งในชุดเนี่ยก็จะให้เป็นเบรกเกรดตัวท็อปสุดนะครับของสาย ซี ดับเบิลยู ดี นั่นคือตัว Ultimate ซี ดับเบิลยู ดี นะครับ เบรกตัวนี้ดียังไงนะครับ เบรกตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของเซรามิกเข้ามานะครับผม ซึ่งทาง Bendix เน้นว่านอกเหนือจากสมรรถนะการเบรกที่ดีแล้วเนี่ยต้องฝุ่นน้อยและเสียงรบกวนต่ำด้วย และที่สำคัญคือต้องทนทานต่อความร้อนสูงได้ดีนะครับ ลดอาการเบรก fade นะครับ ซึ่งได้ใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอส นะครับ เข้ามาเพิ่มความแข็งแรงในการยึดเกาะผ้าเบรกเนี่ยทำให้สามารถใช้งานหนักได้โดยเฉพาะนะครับ มาต่อกันกับอุปกรณ์ชิ้นที่ สอง ครับ กับจานเบรกอัปเกรด Ultimate โฟร์ Wheel นะครับ จานเบรกชุดนี้ดียังไง แตกต่างกับจานเดิมยังไงบ้างนะครับ ข้อแรกเลยคือตัวนี้ครับเป็นเหล็กที่ผสม high carbon ครับทำให้ทนความร้อนสูงกว่าจานเดิมนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่าเวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยใช้เบรกร้อนๆมากๆนะครับแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแบบเฉียบพลันเนี่ยทำให้จานเบรกโก่งหรือคด นั่นส่งผลให้เวลาเบรกแล้วเนี่ยเกิดอาการพวงมาลัยสั่นได้นะครับจานเบรกตัวนี้ครับจะทนความร้อนสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับลดการคดโก่งงอนะครับอันนี้คือข้อดีของจาน high carbon ที่ทนความร้อนสูงนะครับและตัวเนื้อจานนะครับจะเป็นแบบเซาะร่องแบบ สอง ทิศทางนะครับช่องระบายความร้อนตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมและก็สามารถให้ระบายแก๊สที่เกิดขึ้นในขณะที่ใช้งานหนัก และเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำระบายฝุ่นและกรวดนะครับในส่วนของจานนะครับตัวนี้ก็จะทำเป็นไซส์เดิม standard โรงงานนะครับเพราะว่าเราจะไม่ต้องไปดัดแปลงคาลิปเปอร์อะไรเพื่อให้ระบบเบรกสมบูรณ์ที่สุดนะครับผมมาต่อกันกับอุปกรณ์ชิ้นที่ สาม ครับถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นที่สำคัญนะครับนั่นคือสายถักเบรก Ultimate Upgrade โฟร์ Wheel นะครับสายถักเบรกแบบนี้ดีกว่าสายถักเดิมยังไงนะครับสายถักเบรก BENDIX Ultimate ตัวนี้นะครับขึ้นรูปด้วยเทฟลอนนะครับหุ้มด้วยสแตนเลสเกรด สาม ศูนย์สี่ นั่นหมายถึงว่าสายเบรกตัวนี้เนี่ยจะทนต่อแรงดันสูงได้มากกว่าสายยางเดิมโรงงานนะครับ เพราะว่าเวลาที่มีแรงดันน้ำมันเบรกสูงๆเนี่ยสายยางเดิมโรงงานเนี่ยจะมีการขยายตัวนะครับ ส่งผลให้แรงดันน้ำมันเบรกเนี่ยไม่คงที่ไม่เสถียรนะครับ ส่งผลให้ประสิทธิภาพของเบรกเนี่ยลดลงไปนะครับผม และในชุดนะครับก็จะมีของเหลวสำหรับดูแลระบบเบรกมาให้ด้วยนะครับ เริ่มต้นที่น้ำมันเบรก Bendix สี่ นะครับ น้ำมันตัวนี้นะครับจะเป็น synthetic แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และชิ้นที่สองครับสเปรย์ทำความสะอาดเบรกนะครับ ซึ่งสเปรย์ตัวนี้เนี่ยข้อดีคือคุณสามารถฉีดทำความสะอาดเบรกได้ด้วยตัวเองนะครับ สเปรย์ตัวนี้จะแห้งไวนะครับ เพียงไม่กี่วินาทีนะครับผม ในส่วนของชิ้นที่สามครับก็เป็นจาระบีสำหรับขั้นตอนการติดตั้งระบบเบรกในเบื้องต้นนะครับผม โอเคครับ หากคุณสนใจชุด BENDIX Ultimate โฟร์ Wheel Upgrade Kit ชุดนี้ก็สอบถามที่ Master Tire ได้นะครับ ผมจะลงราคาและรุ่นรถที่พร้อมจำหน่ายในท้ายคลิปนะครับ ท่านผู้ชมไปชมได้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นสินค้าใหม่ในช่วงเปิดตัว สินค้าอาจจะยังทยอยเข้ามาไม่ครบทุกรุ่นนะครับ ยังไงก็ปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมที่ Master Tire ครับผม สวัสดีครับ